สวัสดีครับ ร้านเครื่องรางโชคดี ขออนุญาตนำเสนอรายการ ล็อกเก็ตหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ครับ ล็อกเก็ตนี้จะออกปี 2563 ครับ ข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ สวยงามและจานยัน นี่เขียนเจริญลาภหลวงพ่อพัฒน์ครับ ด้านหลัง จะอุดมวลสารครับ มวลสารมหาลาภ ฝังตะกรุด จีวร และเกศาหลวงพ่อครับ มวลสารเต็มๆครับ ขอบคุณครับ